ซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรจ้า
นี่เจอเจ้าของร้านนะครับ
<laughs> มาเจอที่ตรงนี้ หนูก็เลยไปติดต่อเพิ่นหนูก็เลยเปิดร้านเลยจ้ะ จ้ะ
ไม่ใช่วุ้นเส้นทั่วไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะถ้าทั่วไปก็แป๊บเดียวก็อืดแล้วเละแล้ว
แต่หลักๆเมนูที่คนมานิยมกินก็คือต้มเส้นอุดรเนาะ
ใช่ค่ะต้มเส้นก็ราคาจะอยู่ที่ถ้วยละ60 บาทค่ะมีราคาเดียวเลยคล้ายๆกับตุ๋นแล้วก็ใต้น้ำค่ะ
เป็นชื่อร้านแต่ไม่มีขายในร้านนะครับ
ใช่หนูเปิดทุกมื้อจ้ะแต่ว่าหันมื้อใดสิปิดหนูสิโพสต์ลงในเพจว่ามื้อใดปิดแน่
น่ากินน่ะอันนี้ผมบอกตรงๆนะผมไม่เคยกินเส้นของเขาจะแช่ทั้งวันก็ไม่เปื่อยนะครับชิมเลยครับ ต้มเส้นอุดรเส้นยืดอย่างเงี้ยครับ ไปสวบ เป็นอ่อมหนองวัวแท้ๆเลยนี่งัวขอดนะครับงัวขอดของแท้เนี่ยไข่สาไปชิม ซาอุเลยนะซาอุดรนะไปชิม ผัดกะเพรา60 บาทเมื่อกี้ผมเห็นนี่โอ้ย ได้เยอะมากอุ้ยอันนี้ต้องมาตำนะครับ ร้านแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรย้ำอีกที
บิวต่าย ไทเลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรนะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับต้มเส้นอุดรที่เป็นสูตรต้นตำรับแท้ๆร้านแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรเนี่ยอยู่หลังวัดดอนดำรงธรรมเดี๋ยวผมจะปักพิกัดทิ้งไว้ให้ ที่นี่นะครับจะมีเมนูอาหารหลักๆคือต้มเส้นอุดรแล้วก็จะมีก๋วยจั๊บยวนแล้วก็จะมีอาหารอีสานทั่วๆไปครับ ร้านก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะเปิดเพื่อรอรับกับพนักงานที่เลิกกะออกมา แล้วขายยาวไปจนถึงแบบของจนหมดนะครับบางทีก็ 2 ทุ่มหรือบางทีก็ 6 โมงเย็นหมดก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเธอคนนี้ครับซึ่งมาเปิดร้านที่นี่ ก่อนที่เธอจะมาทำอาชีพนี้เปิดร้านแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรเนี่ยเธอทำอะไรมาก่อนและมีไอเดียอะไรถึงมาเปิดร้านที่นี่ไปครับไปรับชมในคลิปนี้เลยแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดร สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ข้าวโอ๊ตจ้า
ชื่อข้าวโอ๊ต
แม่นจ้าเอิ้นโอ๊ตก็ได้
เป็นเจ้าของร้านแซ่บอิโหย๋ยนี่นะ
เป็นเจ้าของร้านแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรจ้า
นี่เจอเจ้าของร้านนะครับแล้วข้าวโอ๊ตแต่ก่อนทำอะไร
<laughs> ตะกี้หนูเฮ็ดงานโรงงานจ้ะเป็นสาวโรงงานเรียนจบมาก็มาเฮ็ดงานโรงงานเลยเฮ็ดมา10 กว่าปีเนาะแล้วไปที่นี่หนูก็รู้สึกว่าเว้ยหนูคือคร้านตื่นแต่เช้าแท้หนู <laughs> เมื่อยแท้หนูเฮ็ดมาโดนแล้วหนูก็เลยไปเขียนใบลาออกหนูก็เลยออกจากงานมาเลย แล้วพอดีหนูมาเจอที่ตรงนี้ หนูก็เลยไปติดต่อเพิ่นหนูก็เลยเปิดร้านเลยจ้ะ
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้าน
แม่นจ้ะลองเปิดเล่นๆเบิ่งก็บ่รู้ดอกว่ามันสิขายได้บ่ได้หั้นนะด้วยความที่เจ้าของก็มักเนาะแล้วบัดทีนี้ก็มันเป็นอาหารบ้านของเราอะพี่มันหากินยาก
เออฮะ
อย่างต้มเส้นแบบเนี้ย มันหนูต้มในหม้อทั้งวันแบบเนี้ยมันไม่อืดไม่เละเลยนะพี่มันเป็นเส้นเฉพาะของหนูใช่จ้ะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
เออมันไม่อืดไม่เละ อ๋อเส้นนี่เราเส้นพิเศษด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่วุ้นเส้นทั่วไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะถ้าทั่วไปก็แป๊บเดียวก็อืดแล้วเละแล้ว
มีทริคอะไรไหมมีทริคไหม
อืมไม่ได้มีทริคแต่ว่ามันจะเป็นตัววุ้นเส้นเลยจ้ะพี่
เออมันขึ้นอยู่กับตัววุ้นเส้นนะครับทุก่คนอันนี้ผมก็สงสัยมานาน
ใช ใช่
นี่แหละต้องรอถามเจ้าของร้านเขาดู
<laughs> หนูชอบกิน
พอเราชอบแล้วเราก็เลยมาเปิดร้าน
ใช่จ้ะ
จริงๆเริ่มต้นเราอยากจะเปิดแค่ร้านต้มเส้นเฉยๆใช่ไหม
เมื่อก่อนตอนแรกอะหนูเปิดมามีแค่6โต๊ะเองหนูเปิดมาปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้วจ้ะ
อ่าฮะ ต้มเส้นตีนไก่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีต้มเส้นตีนไก่ก็มีข้อมีเลือดมีปีกนะคะลูกชิ้นไก่
มี ลูกชิ้นไก่ด้วย
ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นปนเอ็นหน่อยๆเวลาเราเคี้ยวเข้าไปมันจะกรึบ
อันนี้สูตรมาจากอุดรโดยตรงเลย
ๆสูตรมาจากอุดรเลยค่ะแม่ทำให้กินตั้งแต่เด็ก
แล้วทีนี้เราทำไมต้องมีแบบทั้งลาบ ทั้งอะไรอย่างอื่นด้วย
มันเป็นความต้องการของลูกค้า request มาค่ะพี่เมื่อก่อนหนูก็ขายต้มเส้นส้มตำแล้วก็ต้มข้าวเปียกแล้วก็ยำแล้วหลังๆมาลูกค้ามาก็แบบอุ้ยมีแค่นี้เองเหรออยากกินอันนั้นอันนี้วัตถุดิบเราก็มีเราก็เลยสามารถที่จะพลิกแพลงทำให้ลูกค้าได้
เออ เออ แต่หลักๆเมนูที่คนมานิยมกินก็คือต้มเส้นอุดรเนาะ
ใช่ค่ะ ต้มเส้นอุดร
เพราะว่าถ้าเรารู้จักดีๆนะครับต้มเส้นอุดรนี่คือดังที่อุดรมากๆเลยนะ
ต้มเส้นอุดรคนอุดรขอนแก่นนะคะสกลนครแล้วก็เมืองเลยหนองคายอย่างเงี้ยค่ะจะรู้จักต้มเส้นหรือว่าแกงเส้นเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เออ เออ เออเออเออ ใช่ครับใช่ใช่แต่บางที่เขาจะเรียกแกงเส้น
ใช่จ้ะมันเป็นวัฒนธรรมที่มาจาก ฝั่งเวียดนาม
แล้วเราขายราคาไหนครับ
ของหนูจะเป็นเกาเหลาตีนโครงจะขายที่70 บาทค่ะพี่มีตีนไก่ด้วยมีโครงไก่ด้วย
70 บาท
ใช่จ้ะ
แต่ถ้าเป็นต้มเส้นธรรมดา
ต้มเส้นก็ราคาจะอยู่ที่ถ้วยละ60 บาทค่ะมีราคาเดียวเลย
ราคาเดียวคือ60 บาทเลย
ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็คือวัตถุดิบยังไม่เพิ่มหนูก็มี40มี60แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้นทุนวัตถุดิบมันเพิ่มทุกอย่างเลยค่ะ
ต้มเส้น แล้วทำไมเราใช้คำว่าแซ่บอีโอยอะ
แซบอีโหยเหรอคะแซบอีโหยมันมาจาก คำว่าโหยเนี่ยก็คือเป็นเมนูของที่บ้านค่ะพี่เป็นเมนูของที่บ้านเป็นเมนูที่แบบว่านิยมกินกันเป็นเมนูที่ไปอุดรแล้วต้องได้กินนะคะพี่
อีโหยนี่คืออะไร
โหยก็คือจะเป็นเมนูอาหารของเราเมนูหนึ่งค่ะเป็นหมูเป็นไก่ค่ะพี่แล้วแต่
แล้วแต่วัตถุดิบที่เราจะมี
ใช่จ้ะ มี
โหยนี่ประมาณต้มนึ่งตุ๋นหรือยังไง
หมูไก่ คล้ายๆกับตุ๋นแล้วก็ใต้น้ำค่ะ
ตุ๋นแล้วก็ใต้น้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มพันเหมือนเมี่ยง
เออ อ๋อ
กินเหมือนเมี่ยงเมี่ยงพันปลาเผาคล้ายๆอย่างนั้น
เป็นชื่อร้านแต่ไม่มีขายในร้านนะครับ
ใช่เดือนหนึ่งหนูทำแค่ครั้งเดียวเอง
เออ เราเปิดปิดร้านมื้อใดเนี่ย
หนูเปิดทุกมื้อจ้ะแต่ว่าหันมื้อใดสิปิดหนูสิโพสต์ลงในเพจว่ามื้อใดปิดแน่
อ๋อก็คือเปิดทุกวัน
ใช่จ้ะตั้งแต่7:30เป็นต้นไปของหมดแล้วก็คือหมดเลย
7:30เป็นต้นไป
จ้าแม่นจ้ะ
ถึงกี่โมง
7:30ถึงบางทีก็2 ทุ่มบางทีก็6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งแล้วแต่วัน
แล้วแต่ของ
ใช่จ้ะถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็ประมาณ6
แล้วแต่วันนะครับ
โมงเย็นเราก็เก็บร้านกันแล้ว
มาครับเมนูแรกต้มเส้นอุดรอาหารออกเร็วนะครับเพราะว่าช่วงเที่ยงเงี้ยแดดร้อนๆแดดร้อนๆลูกค้าก็แบบทยอยกินกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าต้มเส้นอุดรรสชาติเป็นยังไงชามนี้นะราคา60 บาทนะครับน้องเขาจะขายในราคาเดียวเลยคือ60 บาทอย่างเดียวเลย นี่น้ำซุปเป็นน้ำซุปสีอย่างเงี้ยกลิ่นนี่หอมเลยนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเลยวัยเด็กผมนี่แบบกินแบบ บ่อยมากเลยล่ะไปชิม น้ำซุปนี่ออกหวานๆเค็มนิดๆแต่หวานนี่แบบ โอเคเลยล่ะรสชาตินี้เลยแหละตอนกินตอนเป็นเด็กนะครับกินรสชาตินี้แบบ ไม่ต้องปรุงนะตอนเป็นเด็กเรานะโอ้นึกถึงสมัยเด็กนะครับ นี่มาดูตีนไก่ ส่วนที่เขาจะใส่มาก็คือจะมีตีนไก่นะครับมีตีนไก่ แล้วก็มีโครงไก่ แล้วก็จะมี เลือด ไหนล่ะหาเลือดก่อนบริษัท เดี๋ยวนะครับพอผมครวญหาแล้วมันไม่เจอเนี่ยไอ้ที่ให้น้องเขาทำเหลามา เหลาในราคาเท่าไหร่นะ
70 บาทจ้ะ
อ๋อถ้าเป็นเหลานี่70 บาทนะครับเดี๋ยวระหว่างรอต้มเส้นเดี๋ยวเรามาชิมก๋วยจั๊บยวนก่อนก๋วยจั๊บยวนของเขานี่จะเป็นเส้นที่เป็นแบบเส้นใหญ่เลยนะครับก็คือจะต้มไว้เลยจะเป็นเส้นใหญ่จะไม่เหมือนก๋วยจั๊บยวนที่เป็นเส้นสดที่เราเคยทำคลิปร้านของน้องแนนนะครับนี่จะเป็นเส้นอย่างนี้ เป็นเส้นใหญ่เลย น่ากินอ่ะอันนี้ผมบอกตรงๆนะผมไม่เคยกิน เรื่องจริงไม่เคยกินต้มเส้นข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บยวนเนี่ยผมเคยกินแต่เป็นแบบเป็นเส้นที่เป็นเส้นเล็กๆอ่ะ เส้นสดเดี๋ยวลองชิมนะครับเป็นเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะมีความหนึบหนับเหมือนราเมงนะมั้งเนาะ จะเหมือนราเมนไหมไป หนึบดีอ่ะ อร่อยแบบน้ำทุกคน แต่เราต้องไปปรุงก่อนนะ ส่วนที่ ก๋วยจั๊บยวนเขาจะให้มานี่เนี่ยให้กระดูกมา ให้กระดูกมาให้เลือดมา ให้เลือดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหมูสับ มีหมูสับอย่างนี้แล้วก็จะมีหมูยอ นี่ มาเดี๋ยวชิมหมูยอด้วยเลยไป ได้อ่ะ หมูยออย่างดีเลย ออกรสชาติเลยนะครับ หมูยอมาอย่างดี เดี๋ยวหมูสับ ชิมหมูสับ แต่จริงๆนี้ต้องไปปรุงก่อนนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นรสชาติทั่วไปนะไม่ปรุงก็ได้ อร่อย เนาะ มันเสิร์ฟมาแล้วทีเนี้ยเสิร์ฟมาแล้วครับ ยื่นให้ อันนี้ร้อนมาก ร้อนมากนะครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยร้อนมากๆนี่มาดูทีนี้อันนี้คือต้มเส้นอุดรในราคา60 บาทนี่ เส้นของเขาจะแช่ทั้งวันก็ไม่เปื่อยนะครับจะเป็นเส้นเหนียวๆอย่างนี้เลยนี่ ดู นะแล้วก็จะมีนี่ก้อนเลือดที่ผมบอกไปจะมีก้อนเลือดนะครับเด้งๆดึงๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีลูกชิ้นไก่นี่เขาให้มา ลูกชิ้นไก่จะได้มาประมาณ2ลูกนะครับในราคา60 บาทแล้วก็ตีนอีก 2-3 ตีนนะแล้วก็ข้อไก่ อุ้ยได้เยอะอ่ะ60 บาทอ่ะนี่แล้วก็ส่วนนี้ด้วยครับปีกไก่นี่ เขาให้มาก็จะมีปีกไก่ด้วยอุ้ย น้ำซุปเราชิมไปแล้วเราชิมเกาเหลาไปแล้วน้ำซุป ก็ถือว่าโอเคเลยรสชาติดีแล้วโดยไม่ต้องปรุงด้วยซ้ำนะ มาครับผมปรุงมาเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยมาชิมอย่างแรกก่อนเลยดีกว่า ผมชอบเลือด เป็นชีวิตจิตใจเลยถ้ากินต้มเส้นเนี่ยไม่กินเลือดไม่ได้ไปชิม นี่เลือดดีอ่ะ มันต้องหยุ่นๆอย่างนี้ มันต้องไม่แข็ง อร่อย ซดน้ำซุปตามเลยอ่ะ ไว้ลอยพริกผัดเขานี่อย่างดีเลยครับเนี่ย พริกผัดเขาน่ะ โอ้ยลอย ไปชิม ลูกชิ้นไก่อย่างดีชิมตีนก่อน จะลุ่ยขนาดไหน ต้องมาชิม มาครับ ชิมเลยครับ ลุ่ยอย่างดีทุกคนตุ๋นอยู่ทรงแต่ลุ่ยเลยครับโอ้ยอย่างนี้แหละให้เรากินง่ายขึ้นน่ะ โอ้ยแล้วทีนี้มาทีเด็ดของเขา ทีเด็ดของเขาเลยกับร้านนี้คือต้มเส้น ต้มเส้นอุดรเส้นยืดอย่างเงี้ยครับ ไปสวบ เส้นก็เส้นดีอ่ะ เส้นดีเลย โอ้โหยิ่งร้อนๆนะครับซดน้ำร้อนอย่างนี้โล่ง <laughs> ถือว่าเด็ดเลยเนี่ยต้มเส้นอ่ะ60 บาทได้เยอะมากทีนี้อ่อมน้องวัวอ่อมน้องวัวนะครับอ่อมน้องวัวแท้ๆนะมาจากอุดรเลยมาจากฟาร์มเลย เป็นอ่อมน้องวัวแท้ๆเลยนี่ วัวคลอดแท้ๆภาษาอีสานบ้านเฮาคือว่า งัวคลอดนะครับงัวคลอดของแท้เนี่ยไข่สาไปชิม มันต้องสิ มันจะมีกลิ่นหน่อยๆนะครับ มีกลิ่นหน่อยๆที่แบบว่ามันกินแบบกินข้าวเนาะแต่ว่ากินของวัว มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ถ้าใครไม่เคยกินจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนกินบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้กินอ่อมน้องวัวอ่อมน้องวัวก็คือรกวัวนั่นแหละครับ ใส่ผักอีเลิศ แซ่บอ่ะ หากินยากนะครับเนี่ย ใส่มาตั้งเยอะ ไปอีกคำ โอ้ เด็ดครับมาต้องสั่งอีกอย่างคราวนี้จะเป็นต้มแซ่บนะครับเนี่ย น้องก็ใส่มาต้มขม เป็นต้มขมนะครับแต่สูตรของร้านแซ่บอิโหยนี่คือจะใส่พริกมาด้วย ต้มขมที่เป็นแบบใส่พริกป่นมาด้วยอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดีกว่ากับสิ่งแรกเลยอันนี้เครื่องในก็ import มาจากอุดรนะครับซาอุเลยนะซาอุดรนะไปชิม เปื่อย มันต้องได้อย่างนี้ มันต้องได้อย่างนี้ ขมนวลๆพอดีครับ อร่อยอ่ะ นี่ โอ้ย น้องเขาจะใส่มาเนี่ยเป็นเครื่องในส่วนใหญ่นะเนี่ย เป็นไส้เป็นม้ามเป็นปอดนะครับเนี่ยอย่างนี้ ไป หมูเด็ดแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับมีเมนูตำ ลาบก้อยอาหารอีสานทั่วๆไปครับมีหมดเลยแล้วก็อาหารตามสั่งเลยนะมีผัดกะเพราด้วยร้านเนี้ยผัดกะเพรา60 บาทเมื่อกี้ผมเห็นนี่โห ได้เยอะมากมาชิมทีเนี้ย อันนี้คือตำกุ้งสด ตำกุ้งสดในราคา80 บาท ถือว่าไม่แพงนะทุกวันนี้ ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ60 ถึง 80นี่ กุ้งเป็นตัวเป็นตัวกุ้งสดๆนะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า วลิสลาไป นัวๆเลย โอ้อย่างดีครับมันต้องซดอ่ะ เมนูนี้อย่างเงี้ยต้องซด โอ้อีสานบ้านเฮาครับปลาร้ามาดี เส้นนี้ก็กรุบกรอบอย่างดีตำกุ้งสด80 บาท อุ้ยอันนี้ก็ต้องมาตำนะครับ ร้านแซ่บอิโหยต้มเส้นอุดรย้ำอีกที อร่อย ราคาพื้นบ้านแต่ import จากซาอุไปครับ มาตำกันเยอะๆนะร้านแซ่บอิโหยต้มเส้นอุดร เกลี้ยงแซะครับ เกลี้ยงบางอย่างไม่หมดเพราะว่าอะไรรู้ไหมอิ่ม อิ่มจัดอิ่มมากๆเลยอุ้ยอร่อยครับอร่อยทุกเมนูเนี่ยครับ ห่อกลับบ้านกับข้าวเหนียวเรียบร้อย เดี๋ยวกลับบ้านไปกินที่บ้านอีกร้านนี้อร่อยนะครับอยู่หลังวัดดอนดำรงธรรม ถ้า search Google ก็คือจะขึ้นเลยนะครับร้านนี้ดังมานานแล้วและร้านนี้ขายดีนะครับช่วงที่ลูกค้าจะเยอะคือจะเป็นช่วงที่เด็กออกกะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ไปครับเจอกัน EP หน้าจะพาไปรีวิวอาหารที่ไหนลงสตรีทฟู้ดที่ไหนเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ